ใส่แว่นแล้วแม่งถอดดีกว่านะ ก็นะคะก็วันนี้ก็ มาโชว์ความเพี้ยนกับเพลงที่ เพลงชื่อว่าแผลที่ไม่มีวันหายนะคะก็ เล่นๆนะคือมันว่างมากเลยปิดเทอมก็ไม่ทำอะไรอะเนาะ ก็ ฟังได้เลยนะ ไม่ว่านานเท่าไหร่ แผลข้างในหัวใจมันยังไม่เคยลบเลือน แม้ฉันพบเจอใคร ก็ไม่ทำให้ใจมันดีขึ้นมามันยังเหมือนวันที่เธอทิ้งฉันไป เมื่อไรก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้นมันตามติดตัวเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไม เมื่อไรจะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉันที่มันไม่เปลี่ยนแปลง แม้ลำลองเท่าไหร่ ก็ไม่ทำให้ใจเธอคืนมาเหมือนวันวาน ฉันคิดถึงเท่าไหร่ ก็ได้แต่แค่รอเธอมาในความฝัน วันที่เธอทิ้งฉันไปเมื่อไหร่ก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้นยังตามติดตัวเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไมเมื่อไหร่จะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจ ทำไมยังต้องรักเธออยู่ยังคิดถึงเธออยู่ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉันที่มันไม่เปลี่ยนไป วันที่เธอทิ้งฉันไป เมื่อไหรก็เหมือนเก่าความเจ็บนั้นยังตามติดตัวเป็นเหมือนเงาก็ไม่รู้ทำไม เมื่อไหรจะบรรเทาความเจ็บนี้ ที่อยู่ในหัวใจ ทำไมยังต้องรักเธออยู่ ยังคิดถึงเธออยู่ ยังเห็นเธออยู่ในความฝันวันที่เธอทิ้งฉันไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนผันมีแต่แผล ที่อยู่กลางใจฉัน ที่มันไม่เปลี่ยนไป มันคงเป็นแผล ที่ไม่มีวันหาย มันคงเป็นแผล ที่ไม่มีวันหาย